สวัสดีครับวงการ Free Fire และพี่ไม่รู้ว่าทุกคนนะครับรู้กันหรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้ Free Fire นะครับมีการขายตั้งค่ากันนะพี่เห็นแบบว่านักแข่งสายไฮลงไฮไลท์หรือแบบว่าวัยรุ่นสร้างห้องอะไรเงี้ยซื้อตั้งค่ากันนะครับวัยรุ่นห้องไฮไลท์อย่างเงี้ยเออเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูต่อนะครับตอนนี้นะครับผมพี่ก็เปิด clan วัดดวงแล้วนะครับใครที่อยากจะ test เข้า clan พี่นะก็ติดตาม stream ได้ที่เพจแป๋มวัดดวงหรือ TikTok แป๋มวัดดวงนะครับโอเคนะครับผมเนื้อเรื่องของเราก็คือว่าพี่ได้ไปทำการซื้อตั้งค่ามา เจ็ดพัน นะครับน้องๆพี่ก็ไม่รู้ว่าจะตึงหรือเปล่านะครับพี่จะแจกคนดูในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับขอแค่ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่อ่ะห้าร้อยไลค์กดซะห้าร้อยไลค์พอโอเคนะครับอันแรกที่เขาสอนพี่ตั้งค่ามาก็คือการตอบสนองนะทุกคนนี่ครับตั้งค่าศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์หมดเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็แกน
Okay.
x กับแกน y นะครับแกน x นะครับใช้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะแปะรูปด้วยให้ทุกคนดูแล้วกันปรับแกน x แกน y ประมาณนี้นะครับทุกคนครับแค่นี้แหละครับผมที่เหลือนะครับอันนี้อันนี้พี่เล่นนะทุกคนดูนะของพี่พี่เล่นนะครับหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับอันนี้ลื่นสุดแล้วนะครับจริงๆเก้าร้อย เอฟ พี เอส พี่ก็เคยทำไปแล้วนะแต่ว่าไม่ลื่นเท่าหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับทุกคนมานะเดี๋ยวเราจะลองตั้งค่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับพี่ขอเรียกว่าตั้งค่าศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เอาไปลองเล่นหนึ่ง หนึ่งดูนะครับว่าจะตึงหรือเปล่านะครับจะเชิงไฮไลท์หรือเปล่านะนี่ครับ ice wall ที่พี่จะเล่นนะครับวันนี้ ice wall นิวเคลียร์เลยครับ ice wall แบบสมัยเก่าๆอ่ะครับไม่รู้ว่ามีใครมีหรือเปล่าอืม ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี มานะครับผมเข้าสู่เกมนะครับและเอออันนี้พี่ขอบอกทุกคนก่อนละกันว่าตอนนี้นะครับพี่ก็เปิด test clan อยู่นะครับ test test clan คือแบบง่ายมากนะครับสร้างห้องไฮไลท์บัตรเขียวเหลืองแดงม่วงน้ำเงินฟ้าชมพูบัตรสีไหนก็ได้นะครับพอแค่แบบว่าสามหัวบ้างสี่หัวบ้างแล้วแต่วันนะครับ test clan วัดดวงคือง่ายมากนะครับอ่าตอนนี้ก็ไม่จำกงจำกัดอายุนะแต่ว่าถ้าใครเกรียนใครเรียนมั่วเนี่ยเตะ clan อย่างเดียวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวพี่จะลองเล่นเชิงแบบอ่า Desert เลยแล้วกันนะครับตั้งค่าศูนย์ ศูนย์อันนี้นะครับแนะนำเกี่ยวกับแกน x แล้วกันนะทุกคนนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันหันจอยากนะครับก็ลองปรับแกน x ได้ตามที่ถนัดนะครับเนี่ยแกน y ก็แนวแนวตั้งครับผมแกน x ก็แนวซ้ายขวาแนวนอนอ่ะเออโอเคครับส่วนพี่พี่รู้สึกว่ามันก็หมุนง่ายอยู่นะเฮ้ยมาละ อุ้ยโดนสะกิดมาเรา มาครับเฮ้ย เขาแต่งไฮไลท์ด้วยว่ะคนนี้ลวกไปหนึ่งหัวนี่ครับดึงโคตรชิวแกน Y โอ้สำหรับใครที่อยากได้ตั้งค่าพี่นะครับก็ลองไปเล่นกันตามดูนะแล้วก็บอกมาด้วยนะครับว่ามันรู้สึกยังไงนะครับช่วงนี้พี่รู้สึกว่าพี่เล่น
Okay.
Desert เข้ามือมากกว่าวะพี่ก็จะเล่น Desert ละกันนะทุกคนนานๆทีได้แต่งตัวไฮไลท์ครับ ปกติพี่ไม่แต่งตัวไฮไลท์ออกคลิปนะ เออ วันนี้ใส่หมวกองหมวกเอฟอะ ปัง ยังครับเรียบร้อยครับผมแค่สองเม็ดเท่านั้น วันนี้กางเกงชุดนอนไงกางเกงลายนอนวันพันแมนคือแบบรีวิวนะครับทั้งชุดเท่าไหร่นะครับหมวก F เก้าพัน เพชรหน้ากากไฟ สี่พัน เพชรนะครับเสื้อ สองพัน เพชรกางเกงอีก สี่พัน เพชรรองเท้า หนึ่งพัน เพชรนี่ทั้งตัวกี่บาทวะไม่รู้นะครับส่วน skin ใหม่อะไรก็ไม่ได้เติมนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าคนดูแบบอยากดูพี่รีวิว skin ใหม่อะไรหรือเปล่านะครับพวก skin ปง skin ปืนอะไรเงี้ยนะครับ ไม่หัว เฮ้ยเขาเล่นลูกซองตามมา ไม่หัวเดี๋ยวเราขอเพลงไฮไลท์ดิขอเพลงไฮไลท์เพลงไฮไลท์มา
Remember, I was sleeping in a two though. Now I'm in the whip with two hoes. I'm never coming last like Pluto.
มาเพลงไฮไลท์ มานะ
I'm going number one like Uno.
เฮ้ย
Had to go ghost, I was moving in silence. When I was broke, had to sleep in garages.
เฮ้ย
Niggas ain't think I was going in the province.
นี่ไง
I got so fly, I'ma got so fly, I'ma need me a pilot. I got a flex. Yeah, I got a flex. Yeah, I got a flex. I got a flex.
โอ้โหดูครับจากเกาะพี่เกือบแตกอะครับเกาะเกือบไม่เหลือเออเกินไปเป้าหน่อยต้องซื้อเกาะสี่ใส่แล้วนะเดี๋ยวลองเล่นเป็นลูกซองดูบ้างนะครับต้องลองดูว่าอย่างอื่นมันดึงง่ายหรือเปล่านะทุกคนนะครับถ้าไม่ใช่ Desert อะครับมันเกี่ยวหรือเปล่าวะเราลองดูครับ เอ้ย นี่อู้ เม็ดเดียวเลยเหรอ รู้เรื่องนะครับใครที่แบบว่ามีตั้งค่าแจกฟรีหรือตั้งค่าอะไรเด็ดๆก็ลองแนะนำมาให้พี่ลองดูได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองอย่างอื่นดูด้วยครับ Woody Sparker ละกันเกมเนี้ยลองได้ครับผมลองแชร์ตั้งค่ากันได้นะครับทุกคนพี่ก็ว่าจะกลับมาทำคลิปหนึ่งหนึ่งอยู่นะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะแบบจะหนึ่งหนึ่งอะไรครับพี่เดี๋ยวรอพี่หาแบบสับหาทรงหาสาวเข้าแคนอะไรเงี้ยก่อนนะครับคนดูได้มาทำคอนเทนต์ด้วย ระยะไกล นี่ไงครับแค่นั้นล่ะคือวิธีการหัวนะครับที่ง่ายนะพี่แนะนำเลยครับว่าให้เรานั่งนะครับผมให้เราย่อนะครับแต่ว่าเราอย่าย่อนานนะเดี๋ยวโดนเขาสวนหัวแตกนะครับนี่ครับให้เราย่อแล้วก็ดึงขึ้นย่อดึงขึ้นย่อ ดึงขึ้นอย่างเงี้ยแบบชิวๆอะครับหรือแบบมีใครอยากอยากดูคีย์บงคีย์บอร์ดพี่ไหมครับแบบหนึ่งหนึ่งเล่นไปแล้วก็ถ่ายโชว์นิ้วไปอย่างเงี้ยครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ คีย์บอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมีไหมมีไหมลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับก็จะกลับมาทำคลิปหนึ่งหนึ่งด้วยโอเคมาครับ ตั้งตั้งหน่อยตั้งหน่อยเฮ้ยมาครับตัวตึงภาคอีสานเราจะกลับมารันวงการละ เฮ้ยนั่งเหมือนกันว่ะ ยังกับหูทิพ ไม่หัวครับ ถ้าถ้าโดดโดดซ้ายโดดขวาอันเนี้ยเข้าหัวยากอยู่แล้วคนดู มันต้องได้มุมนะครับ อ่ะมันมันต้องได้มุมเห็นไหมเห็นป่ะว่ามันมันแบบ มันก็ถือว่าดึงเยอะอยู่เลย เนี่ยครับเป้ามันไม่ตรงอ่ะทุกคนสังเกตเป้าดูครับ เนี่ยครับเห็นป้าสังเกตเป้าดูนะทุกคนนะ ว่าเป้ามันไม่ตรงนะครับ อ่ะลอง Desert ดูนะครับ อ้าว อยู่อยู่ที่ปืนแล้วครับอยู่ที่ปืนไม่เกี่ยวกับปงกับเป้าละอย่างเงี้ยเออเกี่ยวละดีนะครับใครที่มา test clan พี่เดี๋ยวนี้นะครับผมสามหัวบ้างสี่หัวบ้าง test ง่ายๆครับ test โคตร chill อ่ะคือพี่ก็ไม่ได้หนึ่งหนึ่งตึงอะไรหรอกนะครับถ้ามา test น่าจะผ่านกันทุกคนละพี่ว่านะครับหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองลูกซองบ้างนะครับ ยังไม่ได้ลองลูกซองเลยอ่ะ ไหวหรือเปล่าวะลูกซอง เฮ้ยดึงหัวดึงหัว สีเหลืองล้วนๆ ขอลองลูกซองใหม่หน่อยนะครับคือพี่เป็นเป็นคนที่ไม่ถนัดลูกซองสองกระบอกมากเลยนะที่เล่นกระบอกเดียวละกันจริงๆพี่อยากอยากมีตี้ประจำดัน สี่ วี สี่ อยู่นะครับเดี๋ยวพี่หาตี้ลูกแคนพี่ในคอมแบบว่าตึงๆอะไรเงี้ยครับดัน สี่ วี สี่ ตบแรงแกนกันหรอกอยากจะแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดาวบ้างอะไรเงี้ยจะไหวหรือเปล่านะครับต้องลองอ่ะ โอเคจบเม็ดเดียวพอนะครับเทคนิคการเล่นหนึ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเอาจริงนะอันนี้พี่บอกเลยครับไอการตอบสนองหน้านี้อะไรมันไม่สำคัญหรอกครับหน้านี้คือแบบไม่สำคัญเลยครับสำคัญคือแกน x แกน y ว่าเราถนัดหรือเปล่านะครับแล้วก็การวางเป้าสำคัญที่สุดในเกมคือการวางเป้าครับทุกคนครับนี่สังเกตดูครับบางทีก็ยิงหัวง่ายบางทีก็ยิงหัวยากนะครับมันอยู่ที่การวางเป้ากับเราวางเป้าไว้ยังไงแล้วอีกฝั่งอ่ะเขาอยู่มุมไหนของเป้าเรานะครับบางคนก็มีเทคนิคการวางเป้าตรงนี้ยิงหัวตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้มุมประจำตัวเองอย่างเงี้ยตัวละครใหม่มา
Okay.
เฮ้ย มาตัวละครใหม่มาคือพี่กด skill ตัวละครแล้วแบบว่าคีย์บอร์ดล็อกว่ะเป็นไรไม่รู้เลยไม่ชอบกด โอเคครับ จอบอจบกับตั้งค่า เจ็ดพัน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแจกคนดูเลยละกันในอะไรเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะครับผมตึงไหมก็ลองบอกพี่มาด้วยละกันว่าตั้งค่าพอลองเล่นตามพี่แล้วมันเล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่ต้องขอตัวไปแบบว่า
Okay.
test clan ต่อก่อนนะครับทุกคน เนี่ยครับคือพี่อยากได้มากครับ skin เนี่ยอยากสุ่มมากนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครอยากดูคลิปรีวิวหรือเปล่านะครับถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวก็คอมเมนต์มาว่าทำ เอ็ม โฟร์ หน่อยครับพี่ใช่ไหมนี่คือ skin เอ็ม โฟร์ เอ วัน ใช่ครับคอมเมนต์กันมาแล้วกันถ้าอยากดูนะครับจะลองสุ่มนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนครับเดี๋ยวจะมาเล่นหนึ่งหนึ่งอีกนะฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ
I'm the good boy.
Look at me, I'm on. Look at me, I'm on. Look at me, I'm on.